สวัสดีท่านผู้ชมทางแบ่งปันชาแนลนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่ที่จังหวัดลำปางเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับ อยู่ติดถนนหมายเลข 11 ห่างจากแยกนาก่วมประมาณสัก 4-5 กิโล ที่จะเดินทางไปทางเชียงใหม่นะครับ เขาแต่งร้านได้น่าสนใจนะครับ มีข้องปลา มีครกกระเดื่องแบบโบราณ หรือเป็นที่ควั่นอ้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าไม้ เป็นการแต่งร้านที่ดูแปลกหูแปลกตานะครับ นอกจากทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ อยู่ติดถนนแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่องปั๊มน้ำมัน เป็นปั๊มน้ำมันแบบโบราณ การแต่งร้านก็ดูน่าสนใจนะครับ อิ่มอร่อย แล้วก็แวะชมบรรยากาศที่เอาข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณ ที่เป็นของแบบบ้านๆนะครับ มาใช้ในการแต่งร้านก็ดูน่ารักดีนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง ก็แนะนำนะครับสำหรับท่านที่มาเที่ยวที่จังหวัดลำปาง เลยแยกนาก่วมเส้นทางหมายเลข 11 ที่จะไปเชียงใหม่นั่นนะครับ ก็ห่างจากถนนเส้นนี้ประมาณ 4-5 กิโล ก็จะเห็นบรรยากาศสวยๆงามๆ แล้วก็อิ่มท้องอร่อยท้อง ก็ติดตามชมรายละเอียดได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางแบ่งปันชาแนลนะครับ วันนี้ผมมาภารกิจที่ลำปางนะครับ แวะทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตรงถนนหมายเลข 11 เนี่ยแหละครับ ทางที่จะไปเชียงใหม่ลำพูนเนี่ยแหละครับ มีก๋วยเตี๋ยวโบราณครับ ป้ายใหญ่ๆนะครับ ดูร้านเขาทำน่าสนใจดีนะครับ รั้วก็แดงแป๊ดเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณถึงแล้ว ลำพูน 63 เชียงใหม่ 86 นะครับ มาดูบริเวณร้านท่านผู้ชมดูครับ นี่ก็ยังมีลูกค้าอยู่นะครับ มีรถจอดอยู่ 4-5 คันนะครับ ที่สนใจก็คือเนี่ยท่านผู้ชมดูครับ เขาแต่งบ้านแต่งร้านเป็นแบบนี้นะครับ น่าสนใจ เนี่ยครับ เอาเครื่องใช้แบบบ้านแบบโบราณ ผมเพิ่งเห็นเกวียนแล้วครับท่านผู้ชม ชมเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ของใช้แบบโบราณนะครับ ดูนะครับ นี่เครื่องปั๊มน้ำแบบโบราณนะครับ อันนี้แบบโบราณ เอามาให้ผู้ชมได้ชมนี่เกวียนแบบโบราณนะครับ เนี่ยมีที่ลำปางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมดู ดนตรีคณะสายันสัญญาท่านผู้ชม เกวียนโอ้โหหายากท่านผู้ชมผมแทบจะไม่ได้เห็นเลย เกวียนมันมาอยู่ที่แบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเดินชมนิดหนึ่งนะครับก่อนที่ไปสั่งก๋วยเตี๋ยว อยู่ที่ลำปางนะท่านผู้ชมครับ ถนนหมายเลข11นะครับ มาจากแยกนาก่วมสัก 4-5 กิโลก็เห็นแล้วครับป้ายบอก นี่ของใช้โบราณตะเกียงเจ้าพายุ โบราณครับ นี่ตะเกียงเจ้าพายุ กระดิ่งกระเดิงกระดิ่งวัวกระดิ่งควายนะครับ ข้องปลา นี่ข้องครับ ใส่ ลอบ ดักปลาดักไซนะครับ ติดถนนแล้วครับท่านผู้ชมเสียงดังนะครับ เสียงดังเลย กระดิ่งนะครับ แหย่งช้างนะครับลำปางก็มีช้างนะครับ ลำปางมีช้าง ครกกระเดือง ใช่ไหมเนี่ย คือควันอ้อยหรือเปล่าครับควันอ้อยแบบโบราณนะครับเขาหนีบ เหมือนเครื่องควันอ้อย ไม่แน่ใจนะครับของโบราณจริงๆมีหน้าไม้ครับท่านผู้ชม หน้าไม้แบบโบราณนะ ยิงลูกไม้ ก็แวะชมได้ครับมาทานก๋วยเตี๋ยว ทานแล้วก็ชมของโบราณนะครับ ลูกข้างบนก็มีนะครับ มีเกวียนไว้อยู่ด้านบนนะครับ เกวียน เดี๋ยวดูปั๊มแบบโบราณนะครับ นี่เราไม่เคยเห็นนะปั๊มแบบโบราณ สีแดงเหมือนตู้ไปรษณีย์เลย ร้านเขาก็แต่งได้สวยนะครับ นี่มีลูกค้า มีตู้ไปรษณีย์เดี๋ยวไปดูตู้ไปรษณีย์ ปน 52190 ตู้ไปรษณีย์ครับ ร้านก็แต่งแบบนี้นะครับ ร้านแต่ง ก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณเป็นร้าน นี่มี จะเรียกว่าตุ๊กตาผู้หญิง โบราณแต๊ๆเลยท่านผู้ชมโบราณจริงๆเลยนะครับ นี่แล้วก็มีป้าย อย่างใหญ่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ยังมีอีกนะครับนี่ของแบบโบราณหาดูยาก นะครับ แอกใส่ควายไถนา คราดอันนี้คราดท่านผู้ชม คราดแบบโบราณนะ ตะเกียงเจ้าพายุ บางอันผมก็จำได้อยู่ ครับ นี่อยากได้มานั่งเนี่ย เก้าอี้เนี่ยเอามาทำนะครับ โอ้หาดูยากนะครับ ไหเมี่ยงไหนึ่งอ๋อไหนึ่งนะครับเป็นไหนึ่ง ไหเมี่ยง มันต้องอ่านว่าเมี่ยงอะเนาะมันมีหอหีบแล้วก็ไม้โทตะเกียงเจ้าพายุครับ กัวข้าว กัวข้าวมันถาดใส่ข้าวไหมมันแปลว่างั้นหรือเปล่า โอ้น่าดูท่านผู้ชมครับแวะมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แวะมาชมนะครับหายาก หายาก เอาละได้เวลาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ นี่ก็ยังเป็นทรงโบราณอยู่นะครับบ้าน ร้านเนี่ยนะครับ นี่ทำบุญกฐินพระป่าด้วย ครับ ดูบรรยากาศภายในร้านหน่อยครับ ที่นั่งแบบนี้นะครับ นั่ง
เดี๋ยวน้องเอาไปให้ป้านวย ส่งไปให้ป้านวยลูก
บรรยากาศภายในร้าน มีที่นั่งแบบ เกวียนนะครับ ดุมเกวียนเอาดุมเกวียนมาทำ ที่นั่ง ดุมเกวียนมาทำ มาดูนะครับ อันนี้เป็นเมนู ต้มยำ เส้นหมี่ต้มยำเส้นหมี่ นี่แขกเหรื่อก็มานั่งนะครับ มานั่งโต๊ะ เก้าอี้ก็แบบโบราณนะครับ ดัดแปลงเอาจาก ประเภทไม้เกวียนไม้ เทียมเกวียนนะครับ แอก คันไถ ดุมล้อเกวียนนะครับ มาทำเป็นที่นั่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูครับ เนี่ยดุม ข้างล่างล้อดุมเกวียน วิทยุไกลๆนู้นนะครับ วิทยุพัดลมแบบ เก่าๆโบราณ ดีฮะบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับก๋วยเตี๋ยวที่สั่งนี่ก็เป็นแบบต้มยำนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำดูสีสันนะครับ ต้มยำ เส้นเล็กครับ พิเศษครับ ดูลูกชิ้น เดี๋ยวลองดู สักลูก ใช้ได้ครับร้อนไปหน่อย ใช้ได้เลยนะครับก็แนะนำนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณลำปางนะครับ ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน40 บาท ราคา40 บาทครับ ก็โอเคแล้วครับกับสภาพปัจจุบันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมแบ่งปันชาแนล หากชอบและใช่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ